ยินดีต้อนรับสู่ตุ๊กติ๊กตักนิยายเสียง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
ไม่ หญิงสาวเชิดหน้าขึ้น เธอไม่ได้ทิฐิแรงจนไม่ยอมไปเจออดีตคนรัก ทั้งที่เรื่องราวก็ผ่านมาหลายปีแล้ว เพียงแต่กลัวว่าถ้าธนากรตามไปด้วย จะไปก่อเรื่องอะไรเข้า คนอย่างเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อให้เธอขายหน้า ถ้าเพิงภพรู้ว่าเธอมั่นกับคนไม่เต็มเต็ง มีหวังคงแอบหัวเราะเธอในใจ ก็ดี งั้นผมช่วยยกออกไปตั้งโต๊ะนะครับคุณยาย ได้เลยได้เลย ยกแล้วก็ไปล้างหน้าล้างตาสักก่อนนะ ส่วนกระเป๋าเดี๋ยวให้เด็กๆมันยกไปให้ อยู่ห้องติดกับห้องยายน้ำนั่นแหละ ยายผ่องบอกแล้ว สารวนกับการจัดแจงกับผักเครื่องเคียง ธนากรกับพิณพิศจึงช่วยกันยกออกไป เขาเอ่ยชมฝีมือการทำขนมจีนของยายผ่องไม่ขาดปาก จนคนทำยิ้มปลื้ม ชอบก็ชวนยายน้ำมาบ่อยๆนะ แน่นอนครับคุณยาย เอ๊ะว่าแต่บ้านแฟนเก่าคุณน้ำนี่อยู่ตรงไหนหรือครับ เท่าที่ฟังฟังดูเหมือนจะอยู่ใกล้ๆ ชายหนุ่มลอบสอบถามข้อมูลของคู่แข่งไปด้วย เขาอาจจะถอนหมั้นกับพิณพิศในอนาคตอย่างที่เธอต้องการ แต่ถ้าจะถอนเขาไม่ยอมให้เธอถอน เพราะจะทิ้งเขาไปหาแฟนเก่าๆแน่ๆ เรื่องศักดิ์ศรีมันเรื่องใหญ่ ใกล้ๆนี่เอง ขี่จักรยานไปเดี๋ยวเดียวก็ถึง หรือจะพายเรือตัดไปหลังคลองหลังบ้านก็ได้ มีคลองด้วยเหรอครับ ดีจริง งั้นคุณช่วยพายเรือเป็นเพื่อนผมหน่อยสิคุณน้ำ ผมเองยังไม่เคยนั่งเรือแบบนี้มาก่อนเลย ธนากรหันมาชวนคนที่เอาแต่นั่งกินเงียบๆ คุย ฉันพายเรือไม่เป็น อะไรกันคุณ อยู่บ้านสวน ติดคลอง พายเรือไม่เป็น ผมไม่เชื่อหรอกนะ อย่าไปเชื่อพอกรยายน้ำน่ะทำเป็นทุกอย่างนั่นแหละ ทั้งว่ายน้ำพายเรือ ไปพายเรือเล่นกันก็ดีนะยายน้ำ จะได้เก็บบัวมาให้ยายด้วย เดี๋ยวเย็นนี้จะทำแกงสายบัวให้กิน ได้เลยครับคุณยาย รับรองว่าจะเก็บสายบัวมาจนเป็นเรือเลยครับ ธนากรหันมาสนใจกับขนมจีนตรงหน้า แต่พอเนื้อไก่ของตัวเองหมดก็เอาส้อมไปจิ้มมาจากจานเธอ มันของฉัน นะ เรื่องอะไรมากินของฉันเล่า หญิงสาวโวยวาย ยื่นส้อมไปจิ้มมาคืน ห่วงไปได้คุณ คุณไม่กินจะเก็บเอาไว้ทำไมเล่า ใครบอกว่าฉันไม่กิน ก็ผมเห็นคุณกินอย่างอื่นจวนจะหมดแล้ว แต่เนื้อไก่ยังเหลือเต็มจานอยู่เลย ทิ้งไปก็เสียของ เอามาให้ผมกินแทนดีกว่า จริงไหมครับคุณยาย ธนากรหันมาหาแนวร่วม ฉันจะเก็บเอาไว้กินทีหลังต่างหากเล่า เอาคืนมา พิณพิศแย่งกลับมาได้ จะมาทะเลาะกันอะไรกับแค่ไก่ชิ้นเดียว คู่นี้ อยากได้ก็ตักเพิ่มสิ เต็มหม้อกินทั้งหมู่บ้านก็ยังไม่หมด ยายน้ำน่ะเป็นแบบนี้แหละ เขาจะชอบเก็บเนื้อเก็บลูกชิ้นเอาไว้กินทีหลัง ผมไม่รู้นี่ครับคุณยาย นึกว่าเธอไม่กิน ผิดกับผมนะครับ อะไรที่ผมชอบผมกินก่อนเลย กลัวคนอื่นมาแย่ง ธนากรหันมาสบตาคนข้างๆที่ตวัดค้อนส่งมาให้ ตะกละ
ยายน้ำไปว่าพ่อกรได้ยังไง อีกหน่อยเขาก็กลายเป็นสามีเรา จะพูดจะจาอะไรให้มันดีกว่านี้หน่อย ต้องขอโทษด้วยนะพ่อกร เดี๋ยวคงต้องจัดอบรมชุดใหญ่ พิณพิศขัดใจที่ดูยายผ่องจะเข้าข้างธนากรเต็มประตู ดูทำหน้าทำตาเขาสิ ไป ไปตักเนื้อไก่มาให้พ่อกรเพิ่ม เป็นผู้หญิงมันต้องหัดเอาใจไว้ ชีวิตครอบครัวมันจะได้สงบสุข ยายผ่องสั่งสอน พอเห็นหลานสาวทำหน้างอ ก็ทำตาดุใส่บ้าง หญิงสาวจึงต้องลุกขึ้นออกไปอย่างไม่เต็มใจนัก พอเหลือบตามามองเขา ก็เห็นว่าเขาลอบยิ้มขำ อาหารเที่ยงมื้อนี้ ดูยายผ่องจะพอออกพอใจที่ว่าที่หลานเขยกินขนมจีนฝีมือตัวเอง หมดไปตั้งสามจาน พิณพิศเองก็กินไปเกือบสองจาน เห็นทุกคนกินไปชมไป ก็ยิ่งอยากจะสรรหาเมนูเด็ดๆมาให้ลิ้มลอง เดี๋ยวยายจะทำน้ำพริกให้กิน ไปอาบน้ำก่อนไป ยายผ่องโบกมือไล่ แต่คำนางวิ่งเข้ามาบอกด้วยสีหน้าไม่ดีนัก น้ำไม่ไหลค่ะคุณยาย อะไรกัน อีกแล้วหรือเนี่ย แย่จริง แขกมาทีไรทำให้ขายหน้าทุกที หมู่บ้านนี้มันยังไง น้ำไหลสามวันดี สี่วันไม่มา ยายผ่องบ่นขึ้น จะมืดค่ำแล้วด้วย อีกเดี๋ยวจะยิ่งหนาว ถ้าลองไม่ไหลตอนนี้ล่ะก็ กว่าจะมาก็เช้า ไม่ได้สำรองไว้หรือคะยาย พิณพิศหน้างอ วันนี้เธอทำนั่นทำนี่มาทั้งวัน ถ้าไม่ได้อาบน้ำทั้งคืน มีหวังนอนไม่หลับแน่ น้ำคลองเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใสสะอาดเหมือนเมื่อตอนเธอเด็กๆเสียด้วย ก็มีพอให้ใช้เข้าห้องน้ำห้องท่า แต่ถ้าอาบละคงไม่ดี เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน น้ำตกท้ายสวนนั่นไง ไปอาบกันตรงนั้น น้ำใสแจ๋ว สะอาดกว่าน้ำคลอง หญิงสาวลังเล แต่มันก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้แล้ว ยายผ่องจึงเร่งให้รีบไป เพราะหน้าหนาวฟ้ามืดเร็ว กลัวจะมองไม่เห็นทางเอาได้ ป้านางไปเป็นเพื่อนน้ำด้วยนะ เธอหันมาหาตัวช่วย เพราะไม่อยากไปกับธนากรสองคน แต่คำนางส่ายหน้าดิก ไม่ได้หรอกค่ะคุณน้ำ ป้าต้องช่วยคุณยายทำกับข้าว เย็นป่านนี้คนงานมันก็กลับบ้านกันไปหมดแล้ว ไม่มีใครมาเป็นลูกมือ ใกล้นิดเดียวเอง ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกค่ะ คุณน้ำไม่ใช่คนกลัวผีไม่ใช่หรือ อีกอย่างคนงานกลับไปหมดแล้วแบบนี้ ไม่ต้องกลัวใครแอบดูหรอกค่ะ ก็ใครว่าน้ำกลัวคนงาน พิณพิศตวัดตามองคู่หมั้น ดูคุณน้ำเธอกล่าวหาผมสิครับคุณยาย ใครจะไปคิดอกุศลแอบดูคุณ เล่า ใช่ไหมครับคุณยาย จริง อีกเดี๋ยวก็แต่งงานกันแล้ว ใครจะไปเสียเวลาแอบดู ยาย ดูสิ อายจนหน้าแดง ขอโทษที พูดตรงไปหน่อย ถ้ากลัวนักล่ะก็ เดี๋ยวให้นางน้อยหน่าไปเป็นเพื่อน ยายผ่องหมายถึงลูกสาวคำนาง วัยสิบขวบ ที่ตอนนี้ไม่รู้ไปซนที่ไหน ร้อนถึงคนเป็นแม่ที่ต้องวิ่งวุ่นตะโกนตามหา มาดีแล้วน้อยนา แกไปเตรียมของไปอาบน้ำเป็นเพื่อนคุณน้ำไป รีบไปจะได้รีบกลับมา น้ำตกอยู่กลางป่า เดี๋ยวเจองูเงี้ยวเคี้ยวขอมมันจะยุ่ง ยายผ่อมสั่งแล้วเดินกระฉับกระเฉงไปในครัว แม้ว่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แต่สุขภาพดีเยี่ยม เพราะใช้ชีวิตเรียบง่าย ออกกำลังกายและกินผักผลไม้อยู่ตลอด พิณพิศออกไปเตรียมของกับน้อยหน่า ธนากรหงุดหงิดที่เสียโอกาสที่จะได้อยู่กับพิณพิศสองต่อสอง เขาเดินวนไปมาสีหน้าขบคิด ทำยังไงถึงจะเขี่ยก้างชิ้นใหญ่อย่างน้อยหน่าไปได้
ธนากรเดินตามสองสาวต่างวัยที่เดินจูงมือกันเดินมาตามทางเล็กๆ ที่โดนแผ้วถางเอาไว้จนโล่งเพื่อสะดวกในการเดินทางผ่านจากสวนยายผ่องไปที่น้ำตก ทุกคนบอกกับเขาหมดว่ามันไม่ไกล แต่เดินจนขาแทบลากแล้ว เขายังไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยสักแอ้ ไหนว่าไม่ไกลไงคุณ ตกลงมันไกลหรือไม่ไกลกันแน่เนี่ย ไม่ไกล ไม่กี่กิโล อะไรนะ ชายหนุ่มกรอกตาขึ้นมองฟ้าคำว่าไม่ไกลของคนที่นี่มันต่างจากเขาจริงๆ แต่เพราะเห็นทั้งเธอทั้งน้อยนาเดินกอดคอกันไปไม่ปริปากบ่นจึงต้องเดินตามไปเงียบๆ จนได้ยินเสียงน้ำตก และเสียงของเหล่าเด็กๆเล่นน้ำกันสนุกสนาน น้อยหนาจึงลืมสนิทว่าตัวเองต้องอยู่เป็นเพื่อนพิณพิศ ตอนนี้วิ่งแจ้นออกไปก่อนแล้ว นา เดี๋ยวสิ หญิงสาวร้อมตามแต่ไม่ทัน ปล่อยไปเถอะคุณ เด็กมันเจอเพื่อนก็แบบนี้แหละ มา ผมดูแลคุณเอง ชายหนุ่มบอกแล้วสาวเท้ามาขนาบข้าง ดึงข้าวของในมือเธอมา พอเห็นเป็นตะกร้าสบู่และผ้าถุงก็ตาวาว แต่พิณพิศมัวแต่จ้ำเท้าเดินหนี เขาจึงไม่ทันสังเกตเห็น เธอเดินจ้ำเอาเอา เขาเดินตาม เธอเดินหนี จนท้ายที่สุดเป็นเธอเองที่สะดุดหินก้อนหนึ่ง วิดจะล้มหัวฟาดไปบนพื้น ถ้าเขาไม่สาวเท้ามาคันและตวัดเอวเธอไว้ได้ ซุ่มซ่ามไม่เปลี่ยนเลยนะ เรื่องของฉันปล่อยสิ เดี๋ยวน้อยหน่ามาเห็น หญิงสาวมองไปรอบๆ เสียงเด็กๆเจี๊ยวจ้าวอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ชายหนุ่มตวัดตัวเธอขึ้นมาอุ้มเดินไปอีกฝั่งหนึ่งทำให้เธอตาตู คุณจะไปไหน ไปท้ายน้ำตกดีกว่า ตรงนั้นคนเยอะผมอาย ไม่ไป ฉันจะไปเล่นน้ำกับเด็กๆ คุณอายคุณก็หลบไปอาบน้ำทั้งนั้นคนเดียวสิ ไม่ยุ่งอะไรกับฉันเล่า พิณพิศโวยวาย เขาจึงแกล้งเหมือนจะทำเธอหล่นลงไป วาย พิณพิศรีบคว้าหมับเข้าที่คอของเขาเอาไว้ก่อนที่ตัวเธอจะหล่นลงไป ยิ่งได้ยินเสียงหัวเราะของเขาก็ยิ่งอยากจะเอาคืน เธออ้าปากขึ้น ไม้จึงมับไปบนหัวไหล่ แต่ไม่ทันได้ทำอย่างใจ เขาก็ขู่ขึ้นเสียก่อน คุณกัด ผมจูบ กัดเบาก็จูบอ่อนโยน แต่ถ้ากัดหนักเมื่อไหร่ ผมกลืนกินคุณเข้าไปทั้งตัวแน่พิณพิศ พิณพิศเม้มปากตัวเองแน่น เพราะกลัวว่าตัวเองจะอดใจไม่ไหวกัดเขาเข้า งั้นก็ปล่อยสิ คุณเป็นเจ้าถิ่น ใจคอจะให้แขกอย่างผมอาบน้ำคนเดียวหรือไง เปลี่ยวจะตาย ตรงไหนน้ำตื้นน้ำลึกผมก็ไม่รู้ เกิดจมน้ำตายขึ้นมา คุณก็สบายไปนะสิ ธนากรเดินดุ่มไปอีกทาง ตรงนั้นไกลจากมุมที่เด็กๆกระโดดน้ำตุมตามเล่นกันอยู่พอสมควร และมีโขดหินใหญ่หลายก้อนบังเอาไว้ เหมาะเลย อย่างคุณผีที่ไหนก็ไม่กล้าเอาไปอยู่ด้วย พิณพิศดิ้นแรงขึ้นเมื่อเขาพาเธอมายืนอยู่ริมน้ำ พอดิ้นมากเข้าเธอจึงหลุดตกลงไปในน้ำ โชคดีที่ตรงนั้นไม่ได้มีหินก้อนใหญ่ทำให้บาดเจ็บ ด้วยความโกรธเธอจึงวักน้ำเข้าใส่หน้าเขาไปหลายที คุณตกลงไปเองนะ ใครใช้ให้ดิ้นเล่า ตอนแรกเขาก็ตกใจ แต่พอเห็นว่าหญิงสาวไม่เป็นอะไรมากก็หัวเราะออกมาขำๆ โดยที่พิณพิศเอาแต่โมโหวักน้ำใส่เขาไป เสื้อเชิ้ตสีขาวของเธอโดนน้ำแนบลูบไปกับตัว อวดเรือนร่างสวยสมส่วน ตุกไปแล้วก็อาบเลยแล้วกัน ชายหนุ่มถอดเสื้อออกจากตัว จะถอดกางเกงด้วย พิณพิศเห็นก็เผยปากค้าง กรีดลั่นพร้อมยกมือมาปิดตา กรีดจะทำบ้าอะไร ผลัดผ้าสิคุณ ชายหนุ่มคว้าผ้าขาวม้ามาพันเอวแล้วรูดกางเกงออก พิณพิศหันหลังไปแล้วว่ายน้ำหนีไปหลบอีกมุมหนึ่ง แต่มีหรือที่มีโอกาสขนาดนี้แล้วเขาจะไม่ว่ายตามมา เสียงน้ำแตกกระจายด้านหลังยิ่งทำให้เธอตกใจ คุณกรอน อย่าเล่นนะ ฉันไม่ชอบ เล่นอะไรคุณ ผมจะอาบน้ำ ฝักสบู่วางไว้ตรงนี้หน่อยนะ ถูตัวไม่ถนัด เขาบอกแล้ววางสบู่ลงตรงหน้า ถูตัวไปก็บรรยายไป แขนก็ถูแล้ว อกก็ถูแล้ว คุณ ผมถูหลังไม่ถนัด เรื่องของฉัน ผลัดกันถูดีไหมคุณ รับรองเลยว่าผมจะถูให้คุณทุกซอกทุกมุม ไม่เอาเปรียบคุณแน่นอน เขาบอกเสียงกระเส่า สุดเซ็กซี่ หญิงทำให้เธออยากจะกรีดออกมาดังๆ จึงหันมาวักน้ำใส่ตาเขาไปอีกหลายครั้ง โอ้ย คุณ มันแสบตานะ ชายหนุ่มแกล้งโวยวายแล้วถือโอกาสว่ายพุ่งเข้าไปกอดรัดเอวเธอไว้จากทางด้านหลังแล้วหอมแก้มไปหลายๆฟอด ไอ้ นี่หอมฉันเหรอ ไม่แน่ใจเหรอ งั้นเอาใหม่ คนพูดหอมแก้มสลับข้างซ้ายขวา จนพิณพิศรู้สึกออกร้อน ยิ่งดิ้นวงแขนนั้นก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นตุกที ยู อย่าร้องดังสิ คนเขาก็รู้หมดแหละว่าเราแอบมาพลอดรักกัน มุมนู้นน่ะ เด็กๆทั้งนั้นเลยนะคุณ ให้เห็นฉาก สิบแปด บวกแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ คุณมันบ้า ฉันจะทำยังไงกับคุณดีนะ จะหอมผมคืนก็ไม่ว่าอะไรนะ คนพูดเอียงแก้มมาให้ ไม่พอยังทำแก้มป่องๆมาให้เสียอีก ปล่อย ฉันจะอาบน้ำ ก็กำลังอาบน้ำอยู่นี่ไรเล่า มา ผมช่วยถูหลังให้ ธนากรคว้าสบู่ที่วางอยู่บนโขดหินมาถูตามตัวให้ ท่ามกลางความตกใจของพิณพิศที่คอยปัดป้องตลอดเวลา อย่านะ นี่ อย่าถูตรงนั้น หญิงสาวร้องลั่น งั้นตรงนี้ เขาลากมือมาที่เอว แต่มือสอดผ่านเข้ามาวางบนหน้าท้อง ตรงนี้ไม่ถูไม่ได้นะคุณ เดี๋ยวคลีใครจับ ไอ้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ อะไรกันคุณ เวลาอาบน้ำคุณไม่ถูตรงไหนเลยเหรอ คนหวังดีบ่นอุบ มือก็ยังถูถูไถๆไปมา ปลายคางเขาวางบนหัวไหล่ ลำตัวขยับมาชิดจนแทบจะหลอมละลายกันเข้าไปด้วยกัน
ถู แต่ไม่เคยใช้ให้ใครถูให้ หญิงสาวกัดฟันกรอด ทั้งดิ้นทั้งผลัก แต่ร่างหนาก็ไม่สะเทือน แบบนี้เธอเสียเปรียบเต็มประตู ยังไม่ทันได้แต่งงานกันเลย เดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมเดี๋ยวจูบ เมื่อก่อนไม่เห็นเคยทำแบบนี้ ตอนนี้ชักจะหนักข้อขึ้นแล้ว ไม่เคยก็ต้องลองสิคุณ ต่อไปจะได้ชิน เพราะหลังเราแต่งงานกัน ผมจะชวนคุณลงอ่างทุกวันเลย เขากระซิบข้างหู เสียงสั่นพร่านนั่นทำให้เธอตัวแข็งทื่อ เพราะสัมผัสได้ถึงอารมณ์บางอย่างจากเขา ไกลๆสะโพกมีบางอย่างดุนดัน แล้วไหนจะแรงลูบไล้ของเขาที่ดูจะแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นอีก คุณ พิณพิสันหันขวับมาหา ตั้งใจจะต่อว่า แต่ทันทีที่ปากเผยอขึ้น มันก็โดนปิดด้วยจูบหนักๆของเขา ที่จูบหนักหน่วงเร่าร้อนตามแรงอารมณ์ที่ประทุ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะเป็นใจ ตอนนี้เธอกับเขาแช่กันอยู่ในน้ำตกหน้าหนาวเย็นเฉียบ เวลาห้าโมงเย็นในฤดูนี้ พระอาทิตย์คล้อยต่ำจวนจะตก เสียงแมลงกลางคืนเริ่มร้องระงม สลับกับเสียงเหล่าเด็กๆเล่นน้ำอยู่ไกลออกไป ดูเถอะ แม่น้อยหน่าที่ถูกสั่งให้มาอารักขาเธอ จะสนใจเธอสักนิดก็ไม่มี
พิณพิศเริ่มตัวสั่น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหนาว หรือเป็นเพราะรสจูบหวานๆนั่นกันแน่ จูบของเขายังลามลวกอยู่ในกระพุ้งแก้ม ลิ้นเกี่ยวกระวัดพาดพัน อย่างพยายามที่จะให้เธอเกี่ยวลิ้นตอบให้ได้ และมันก็ซ่านลึกในอารมณ์มากเกินกว่าที่เธอจะดื้อแพ่งได้อีก หญิงสาวเริ่มยืนไม่อยู่ จูบของเขาเหมือนได้ดูดเอาเรี่ยวแรงของเธอออกไป จนเธอต้องพิงแผ่นหลังเข้ากับโขดหิน และธนากรแทรกเข่าลงมาตรงกลาง แล้วแยกสองขาให้เธอแยกออก ฝ่ามือเขาวางทาบลงมาบนต้นคอ แล้วจับเอาไว้ให้เธอแหงนเงยรับจูบของเขาให้เต็มรัก พิณพิศร้อนไปทั้งตัว ฟ้าเริ่มมืดเข้าไปทุกที ลมหนาวพัดมาต้องร่าง เรียกขนมนกายของเธอให้ลุกชัน ทั้งๆที่ตัวเธอตอนนี้มันร้อนเหมือนมีไฟแผดเผาอยู่ข้างใน จูบของเขากำลังจะทำให้เธอขาดอากาศหายใจ เธอยกมือขึ้นมาป่ายปะไปตามตัวเขา เพื่อหาจังหวะผลักเขาออก จะร้องให้ใครที่ไหนช่วยก็ไม่ได้ เพราะปากโดนปิดสนิท ธนากรไม่สนใจเสียงห้าม เพราะถึงอย่างไร เธอก็ต้องเป็นของเขาอยู่แล้ว และเขารู้ดีว่า พิณพิศก็ไม่ได้รังเกียจสัมผัสของเขา เพียงแต่เธอยังพยศอยู่เท่านั้นเอง ชายหนุ่มงัดทุกกลเม็ดในการเล้าโลม เพื่อให้เธอโอนอ่อน แน่นอน เขาไม่ได้คิดจะมีอะไรกับเธอตรงนี้ ทั้งที่มีคนอื่นที่อาจจะเดินเข้ามาเห็นเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เขาต้องการให้เธอเคยชินกับสัมผัสของเขา รู้สึกถึงมันตลอดเวลา เอาไว้โอกาสเหมาะๆที่เขาได้อยู่กับเธอสองคน ก็ค่อยเริ่มใหม่ก็ยังไม่สาย แต่ก็อดเสียดายช่วงเวลาเป็นใจแบบนี้ไม่ได้
น้ำ ผมร้อนไปทั้งตัว ชายหนุ่มถอนปากออก แล้วเลื่อนปากไปกระซิบข้างหูด้วยเสียงกระเส่า คุณเป็นเหมือนผมบ้างหรือเปล่า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขา น้ำลายเธอขมปราจนกลืนแทบไม่ลง คำถามของเขาเธอไม่กล้าตอบออกมา เพราะตอนนี้มันร้อนรุ่มไปหมดทั้งตัว ร้อนจนแทบอยากจะกระชากเสื้อผ้าที่สวมอยู่ออก แล้วสั่งให้เขาดับร้อนให้เธอ แต่เพราะทิฐิมากมายกำลังก่อตัวอยู่ในใจ เขาจึงรีบส่ายหน้า ไม่จริง ร่างกายคุณตอบสนองผม หัวใจคุณเรียกร้องที่จะทำอะไรอะไรมากกว่าที่เราทำอยู่ ชายหนุ่มยังไม่ยอมแพ้ เขารวบเอวเธอมาชิด มันแนบสนิทจนเขารู้สึกเหมือนตัวเธอกับเขากำลังหลอมรวมเป็นคนเดียวกัน ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ปล่อยเถอะ เสียงห้ามของพิณพิศดูไร้เรี่ยวแรงเหมือนเด็กเพิ่งหัดพูด เขาจึงก้มหน้าลงมาชิด หน้าผากแนบลงมาบนหน้าผากเธอ แล้วบอกชิดติดปากอิ่ม งั้นผมจะจูบคุณอีกครั้ง ถ้าคุณไม่จูบตอบผม ผมจะไม่เร่งรัดอะไรอีก พิณพิศหน้ายุ่ง รู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่เขาจูบเธอ แม้ใจอยากจะต่อต้านแค่ไหน แต่ร่างกายเธอมันคอยทรยศดูตลอดเวลา ไม่เอา หญิงสาวยกมือมาปิดปากเขาไว้ แต่เขากดปากหนักๆลงมาบนฝ่ามือ เพียงแค่นี้กระแสความร้อนเผาก็วิ่งวน หมดแรงจะขัดขืน เมื่อเขาดึงมือเธอออกห่าง ใบหน้าเขาเคลื่อนต่ำลงมา ในความมืดสลัวรางในยามพระอาทิตย์กำลังจะตอกเงานั้น ขับความหวาดหวั่นในดวงตาของพิณพิศ ธนากรพอใจกับแรงดูดดึงจากลิ้นหวานเหมือนคาราเมลนั่น มือซุกซนของเขาเกี่ยวมาบนหัวกางเกงขาสั้น และทำท่าจะรูดลงอย่างห้ามใจตัวเองไม่ไหว แต่ คุณน้ำคะ คุณน้ำ อาบเสร็จหรือยังคะ ทุกคนกลับกันหมดแล้วนะคะ มันจะมืดแล้ว พิณพิศตกใจ ผลักธนากรให้ออกห่างจากตัว ตอนนี้เสื้อผ้าเธอหลุดลุ่ย กระดุมเสื้อหลุดไปหลายเม็ด บราเซียห้อยตองแต่งอยู่ที่แขน ซิปกางเกงขาสั้นก็รูดลงไปจนสุด กางเกงจวนจะหลุดไม่หลุดเหล่ คุณน้ำคะ คุณน้ำ เอายังไงดีคุณ ให้น้อยหน่ามาเห็นฉันตอนนี้ไม่ได้นะ หญิงสาวร้อนใจ หล่นลานเต็ดกระดุมมือไม้สั่น ท่าทางร้อนใจของเธอทำให้เขาชี้มือไปที่มุมหนึ่ง ซึ่งเป็นโขดหินหลายก้อนขึ้นซ้อนทับกัน คุณไปหลบในนั้นก่อน พิณพิศไม่มีเวลาคิดอะไรอีก ก็เดินลุยน้ำไปหลบในมุมนั้น ชายหนุ่มเองก็ร้องตะโกนขึ้นบอกน้อยนา แล้วพันผ้าขาวม้าแน่นๆ กระโดดขึ้นมาบนโขดหิน รออีกเดี๋ยวน้อยนา คุณน้ำอาบอยู่มุมนั้น ค่ะ เดี๋ยวน้อยนานั่งรอตรงนี้นะคะ ตามใจ แล้วนี่เพื่อนกลับหมดแล้วหรือ ชายหนุ่มชวนคุย ปล่อยให้พิณพิศแต่งตัวอยู่อีกด้าน ตัวเองก็คว้าเสื้อผ้าชุดใหม่มาเตรียมจะเปลี่ยน น้อยหน่าอย่างนั่งยิ้มหน้าแป้นอยู่ นี่ หันไปสิ ฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้า ค่ะ ค่ะ หันหลังนะคะ น้อยหน่ารีบหันหลัง ชายหนุ่มเปลี่ยนเสื้อไม่นาน พิณพิศก็ลุกขึ้นมาจากน้ำ แล้วคว้าผ้าถุงกับข้าวของออกไปอีกด้าน ครูใหญ่จึงเดินมาหา น้อยหน่าหันกลับมาส่งยิ้มจนตาหยี เมื่อเห็นเจ้านายตัวเองเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเสร็จแล้ว น้ำเย็นสบายดีไหมคะคุณน้ำ เยเย็น หญิงสาวตะกุกตะกัก เมื่อเห็นสายตาล้อเลียนของเขาที่เดินมาขนาบข้าง
เย็นจนหนาวเลยล่ะ ใช่ไหมจ๊ะ ชายหนุ่มขยับหน้ามาใกล้ หญิงสาวจึงหยิกหมับเข้าไปที่เอวแล้วขึงตาใส่ หยุดพูดไปเลยนะ ไม่พูดแล้วจะให้ทำอะไร อยู่เฉยๆก็เป็นง่อยตายกันพอดี สู้หาอะไรทำสนุกสนุกก็ไม่ได้ จริงไหมน้อยหน่า ชายหนุ่มหันมาหาแนวร่วม น้อยหน่าพยักหน้ารับพร้อมหัวเราะขบขัน
จริงค่ะ อยู่เฉยๆ น้อยหน่าก็ไม่ชอบ ให้อยู่เฉยๆ เอาหนูไปโยนให้ไอ้เข้กินดีกว่า เด็กหญิงหัวเราะอีกครั้ง แล้วเดินส่องไฟฉายนำหน้าไปก่อน ในฐานะผู้คุ้นชินทางดีกว่าคนอื่น พิณพิศรีสาวเท้าตาม ชายหนุ่มถือสัมภาระเดินตามไปและคอยระวังก้อนหินให้พิณพิศรีเพราะกลัวว่าเธอจะเผลอไปเตะมันเข้า ระวังหินนะคุณ ฉันไม่ชนหรอกน่ะ น้ำตกนี่ฉันก็มาเล่นน้ำตั้งแต่ตัวเท่าน้อยน่ะ พิณพิศรีบอก แต่ก็อดที่จะรู้สึกอบอุ่นใจนิดๆไม่ได้ ห่วงตัวคุณเองเธอ ผมเป็นผู้ชาย จะหกล้มจะหัวขมำมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก เขาบอกแล้วกระตุกแขนเธอให้หยุดเดิน พอเธอหันมาก็ยิ้มมีเลศนายส่งมาให้ ยิ้มแบบนี้หมายความว่ายังไง คืนนี้ผมไปหาคุณที่ห้องได้หรือเปล่า บ้า ทำไมเล่า ก็เราเข้าใจกันแล้วไม่ใช่หรือ ชายหนุ่มอดครวญ พิณพิศรีจึงหันมาขึงตาเข้าใส่ ฉันไปเข้าใจอะไรกับคุณเมื่อไร แล้วห้ามแม้แต่จะคิดลักลอบเข้ามาในห้องฉันนะ ไม่งั้นเจอข้อหาบุกรุกและข่มขืนแน่ หญิงสาวขู่ขึ้น แต่ชายหนุ่มยังตีหน้าซื่อ แล้วถ้าคุณเต็มใจล่ะ ผมต้องโดนข้อหาด้วยหรือเปล่า โดน ผมว่าคุณน่าจะอายุเลยผู้เยาว์มาเป็นสิบปีแล้วนะ เต็มใจขึ้นเตียงกับคู่หมั้นตัวเอง ไม่มีร่องรอยขีดข่วนบุบสลาย ไม่มีตำรวจที่ไหนเข้ามาตามคดีให้หรอก ทางที่ดียอมเต็มใจเงียบๆดีกว่านะ ฝันไปเถอะ พิณพิศรีเดินแจ้มอ้าวออกไป พลางร้องเรียกน้อยหน่าไปด้วย ชายหนุ่มได้แต่หัวเราะตามหลังไป ในเมื่อหมวกค่ำเขาได้อุ่นเครื่องเธอเอาไว้แล้ว คืนนี้เขาจะแอบเข้าไปเติมเชื้อเพลิงในตัวเธอให้มันโหมกระพือ